สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ลี่สิมานำเสนอเห็ดไผ่ค่ะ เห็ดขอนไผ่ หรือว่าบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดรวก หรือบ่ก็เห็ดเพ็ก เพิ่นว่านะค่ะ แล้วแต่อันพื้นที่เนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นบ่คือกัน นี่เพิ่นก็เก็บมาใหม่ๆ ลาวไปห้วยค่ะ ลาวก็เลยเก็บมา มันเกิดอยู่กอไผ่ที่ตายแล้วนะค่ะ อยู่นำฝั่งห้วย ลาวไปพ้อเห็ดก็เลยได้เก็บเห็ดมา ฮากไผ่ก็ยังติดมานำอยู่นี่ ผู้เฒ่าเพิ่นเก็บมาค่ะ เห็ดไผ่นี่ก็มันจะเกิดตามขอนไผ่หรือว่ากอไผ่ที่มันตายแล้วค่ะ เช่นว่ากอไผ่รวกหรือว่ากอเพ็กอะค่ะ จะออกหลายในช่วงหน้าฝน เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าเห็ดไผ่รวกหรือว่าเห็ดเพ็กค่ะ ที่มา ดอกของมันก็จะคล้ายๆ กันกับเห็ดขอนทั่วๆ ไปล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าไปเกิดในตอไผ่ขอนไผ่นะคะ ลักษณะเหมือนกันกับเห็ดขอน เป็นดอกสีขาวค่ะ ดอกอ่อนๆ ก็จะมีความอร่อยค่ะ มันจะบ่เหนียว พอมันแก่ไปหรือว่าบานเริ่มจะแก่นะ ก็จะมีความเหนียวค่ะ เห็ดชนิดนี้ โดยเฉพาะขาจะเหนียว คือบ้านเฮาว่ามันหยาบนะคะ หย่ำยากเพิ่นว่า <laughs> ค่ะ ก็เลยจัดการค่ะ เอามาตัดส่วนขาที่มันแก่ มันติดดิน มันอันนี้ออก เพราะว่าตัวนี้ก็เริ่มจะแก่แล้วนะคะ ตัดขาเห็ดออก เราก็จะใส่ในส่วนของดอกมันนะคะ ตัดแล้วก็จะเอามาล้างดอกมันค่ะ ทำความสะอาด ล้างออกดีๆ เพื่อว่าบ่ให้สิ่งสกปรกที่ติดมานำ คือเศษดินเศษหยังอะ ให้มันหลุดออกไปอะค่ะ ลี่ใส่เกลือลงไปนำค่ะ การล้างเห็ด เพื่อที่ว่าจะให้เกลือไปทำปฏิกิริยาค่ะ ในการกัดเอาสิ่งสกปรกที่ติดมากับดอกเห็ดให้มันหลุดออกไปได้ง่ายๆ ค่ะ นี่คือเคล็ดลับในการล้างเห็ดนะคะ ให้ใส่เกลือแกงผสมในน้ำลงไปนำค่ะ จักกำหนึ่งค่ะ มันจะล้างออกง่าย บ่ว่าจะเป็นเห็ดชนิดใดค่ะ สามารถใช้วิธีการนี้ได้ค่ะ ในการล้างทำความสะอาดเห็ดค่ะ ลี่ก็ล้างไปสามน้ำค่ะ สามน้ำ แล้วก็จะเอาขึ้นมาค่ะ เนี่ย เห็ดที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว เตรียมพร้อมแล้วค่ะ จะเอาไปแกงแล้วค่ะ สู่กระบวนการปรุงอาหารแล้วค่ะ บัดนี้ ค่ะ ตั้งหม้อให้เดือดแล้วค่ะ จะตำพริกแกงค่ะ ใส่พริก ใส่หอมแดงลงไปตำ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ตำให้ละเอียดแล้วก็จะเอาใส่ลงไปในน้ำที่เราตั้งไว้ แล้วก็เอาเห็ดลงไป มื้อนี้สิแกงใส่บักขาม บักขามเปียกค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้เก็บผักติ้วมานำ ปกติแกงเห็ดทางบ้านเราเพิ่นจะนิยมใส่ผักติ้วนะคะ แต่ว่าเราเก็บมาแต่เห็ด เราบ่ได้ผักติ้ว แล้วมันก็ค่ำแล้วนำ ก็เลยใส่บักขามเปียกค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวสะใจค่ะ บักขามเปียกเนี่ย <laughs> อร่อยค่ะ ให้รสชาติที่แตกต่างค่ะ ก็จะเอามาใส่เครื่องแกงค่ะ ปรุงรส มีพริก แล้วก็พริกแกงที่ตำนะคะ แล้วก็มีปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ได้รสชาติที่อร่อยค่ะ ซิมเบิ่งแล้วก็นัวตามที่เรามักแล้วค่ะ รสชาติแล้วแต่จะชอบเนาะ บาดนี้ว่าสิใส่ผักใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่นะคะ ปรากฏว่าผักอีตู่ก็บ่มีค่ะ ลีก็เลยได้ผักขะแยงแล้วใส่แทน หอมคือกันค่ะ แกงเห็ดไผ่ใส่ผักขะแยงว่าซั้น หอมฮ่วยๆ ค่ะ เข้ากันเด้ค่ะ ใส่แทนกันได้ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ไผบ่เคย <laughs> แกงเห็ดใส่ผักขะแยง แซ่บคือกันค่ะ กินใช้ได้ รสชาติก็โอเคเลยล่ะค่ะ ใส่บักขามเปียกแทนผักติ้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ แกงเห็ดไผ่ แกงเห็ดขอนไผ่ หรือว่าแกงเห็ดรวก แกงเห็ดเพ็กจั่งซี้ค่ะ เรียกได้ เรียบร้อยค่ะ อร่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ แต่ว่าต้องเอาส่วนที่มันแก่ออกไปเด้อค่ะ มันสิได้บ่หยาบ เห็ดชนิดนี้จะมีความเหนียวค่ะ ถ้าดอกเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเพิ่นจะเหนียวค่ะ ถ้าจะให้กินแบบแซ่บๆ ก็ต้องกินตอนดอกอ่อนๆ นะคะ อร่อยมากค่ะ เห็ดไผ่ค่ะ วันนี้เสนอเมนูแกงเห็ดขอนไผ่ค่ะ อร่อยมาก มาเด้อค่ะ